สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เล็กอยู่ป่าอีกแล้ว ป่าใกล้ๆบ้าน เป็นป่าติดกับทางเดิน เอ้ย เอ่อทางรถนะคะ เล็กก็ <laughs> มาดูป่าตอนหกโมงเย็นทุกคน ก็คือเมื่อเช้าน่ะ เล็กอะ คุยกับลุงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะว่าจะให้ลุงพาไปดูป่าเห็ดนะ แต่บังเอิญฝนตกเมื่อเช้าเนี่ย แต่ฝนตกไม่ทั่วป่าทุกคนจ๋า เพราะว่าตรงนี้แห้งมากเลยอ่ะ ไม่มีเห็ด หมายถึงว่าแห้งแห้งมาก หมายถึงว่าฝนตกเมื่อเช้า แต่ว่าตรงเนี้ยไม่มี ไม่เปียกไม่อะไรเลยนะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า คืออย่างที่สวีเดน สวีเดนอ่ะฝนมันเขาตกอ่ะเขาจะตกแบบ ตกแบบแปลกๆอ่ะ มืดตรงไหนก็ตกตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เล็กได้ยินเสียงฟ้าร้องด้วย มันจะตกมาอีกแล้วนะ เพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกใช่ไหม แล้วก็เล็กก็ไม่ได้ไปป่ากับลุงใช่ไหมคะ ตามที่คุยกับลุงกับลุงไว้ก็ไม่ได้ไป พอดีเอ่อช่วง สิบเอ็ดโมงลุงก็ชวนออกไปซื้อของค่ะ ไปซื้อของเล็กก็ได้ ได้ไปซื้อมีดมา ได้ไปซื้อมีดมีดเก็บเห็ดมาใหม่ เป็นแบบเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นอันใหม่ เล็กก็อยากเก็บเห็ดทุกคนเลยมาป่า แล้วเล็กก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ พวกเราเพิ่งกลับมาถึงบ้านกันตอนห้าโมงเย็น ไปกันทั้งวันเลย ก็ไป ซื้อของนู่นนี่นั่นเนาะ ไป กินข้าวด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เล็กก็ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็ออกมาอยู่ป่า เห็ดอะไรเอ่ย ป่าใกล้ๆถนนติดกับบ้านเนี่ยค่ะ เห็ดอะไรเนี่ย อืม เป็นเห็ดที่กินไม่ได้ค่ะทุกคน อืม ไม่เจอเห็ดเลยอะ ไม่มีเห็ดอะ ที่ว่าเล็กจอดรถตรงนี้เพราะเล็กจะดูพวกเอ่อเห็ดอะไรนะ เห็ดไข่ เห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็ด เห็ดดิน เห็ดน้ำหมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เผื่อเขามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เห็นพี่หมวงทำไอ้เนี่ย ทำลาบแล้วอยากกิน โอ้ ไม่มีเห็ดเลย ทุกคนจ๋าอยากเจอเห็ด อยากเจอเห็ดเหลืองแบบสักกลุ่มหนึ่งอะค่ะ กลุ่มแบบพอได้เก็บเนาะ ไม่เจอเลยอะ ไม่มีอะเห็ดแถวนี้มันเป็นป่าแบบป่าใกล้บ้านอะ ไม่มีเห็ดนะ อืม โอเคค่ะ ไม่มีเห็ดเลยทุกคน เดี๋ยวเดินดูอีกนิดนึงเนาะ ฝนตกแล้วทุกคน แต่ว่าเล็กเจอเห็ดอะ ขอไปเก็บเห็ดแป๊บ ฝนตกอะ ดูดิ กำลังตกเลยปอแปะปอแปะ อืม ไปค่ะ เล็กเจอเห็ดอะไรรู้ไหม เจอเห็ดไข่หนึ่งดอก นี่มีดที่ไปได้มาวันนี้ มีดใหม่ มีดเหมือนเดิมค่ะ แต่เป็นมีดใหม่ นี่คือเห็ดไข่ เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรา จะลองมีดใหม่ด้วยเห็ดไข่ แต่ฟ้าร้องเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอะ เฮ้ย สวยงาม เห็ดไข่ของแท้ ไม่เน่าด้วย สวยงาม แล้วเล็กเจอเห็ดผึ้งด้วย เดี๋ยวไปดู ไม่ใช่แค่เห็ดผึ้งนะ เห็ดอันนี้ด้วยนะ เห็ดเจอเห็ดเอ่อ เอ่อเห็ดอะไรนะ เห็ด เห็ดเหลืองด้วยค่ะ นิดนึง เห็ดผึ้งก็เจอ เห็ดเหลืองก็เจอ <laughs> ป่าแห้งๆก็ยังมีหนอ แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างนะ นี่ดู เห็ดผึ้งจ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน อืม ลองมีดใหม่นะจ๊ะ มีดใหม่นี่ฉิบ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 เลยอะ ก็มีหนอนเจาะบ้างนะ อุ้ยเสียงมาวิ่ง มาวิ่งน่ากลัวจัง นี่ เล็กซื้อมาสองเล่มเลยนะคะมีด <laughs> เพราะว่า กลัว กลัวหาซื้อยาก เพราะว่าแบบมีดแบบนี้มันเป็นมีดที่แบบเล็กชอบมากเลย ก็เลยซื้อมาสองเล่มเลย ไม่แพง เล่มละ อ่า เท่าไหร่เอ่ย ไม่ถึงสี่สิบโครนนะ เอารังผึ้งออกเลยมันแก่ไป ทุกคนจ๋าฝนตกแรงขึ้นแรงขึ้นเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บเห็ดนี่ก่อน เห็ดเหลืองก่อน นี่ ได้เห็ดผึ้งหนึ่งดอก เย่ นี่ทุกคนเห็ดเหลือง เห็ดเหลือง อ่า เห็ดเหลืองแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เห็ดเหลืองแห้งๆเนาะ เห็ดเหลืองแห้งๆ แห้งๆก็ยังอยากจะเกิด แต่เขาเกิดมานานแล้วล่ะ แต่เขาไม่ โตไม่ได้ไง มันไม่มีน้ำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้น้ำไง เห็ดเขาไม่ได้น้ำเนาะ เขาก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยอยากจะโตนะคะ ดูคลิปหลายคนที่ อยู่ออสเตรีย เก็บพี่ลุง โหยแบบสุดยอดเลยอะเห็ดทางโน้นอะ มีความอิจฉาเล็กน้อย ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าเดี๋ยวเขาก็มา <laughs> เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเหลืองสวีเดนก็มา คิดว่านะ คิดว่าหวังว่า ก็มีพอให้ได้เก็บบ้างเนี่ย เห็นไหม เก็บ เห็ดแห้งๆ ดูทากดิ อยากจะเกาะจริงๆ ถ้าเกิดว่าเขาได้น้ำเนี่ย ตรงนี้จะต้องแบบเยอะมากแน่ๆเลยนะเนี่ย แบบแห้งๆนี่เต็มเลยอะ หนึ่งดอกนึงแห้งๆ แห้งมาก เนี่ยดูดิแห้งเต็มเลยอ่ะ แห้งเนี่ยแห้งแห้งทั้งนั้นเลย นี่ก็แห้ง โอ้โห สงสารน้องมากเลยแห้งขนาดนี้ นี่ดอกหนึ่งพอเก็บได้ โอ้ ถ้าเกิดฝนตกลงมาให้เขาได้แบบรับน้ำบ้างเนี่ย เขาก็จะแบบว่า ดีขึ้นกว่านี้นะ เรียกว่า มีความเสียดาย นี่ได้หนึ่งกำมือเหมือนกัน ทุกคนคะแสงไม่ค่อย ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะคะ <laughs> เพราะว่ามืดเหมือนท้องฟ้ามันปิดแล้วคราวนี้ มันไม่มีแสงจากข้างนอกที่สว่างอะ อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ ตัดเอาขา ที่มันติดดินออกไปหน่อย อยากปัดอยากปัด อยากใช้มีด อยากใช้มีดใหม่ อยากใช้มีดใหม่ก็ไม่บอก เดี๋ยวเล็กจะขับรถขึ้นไปดูตรงนี้อีกนิดนึงค่ะเพราะว่า เป็นจุดที่เล็กแบบมองข้ามไป แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนอื่นไปดูไหมเนาะก็เดี๋ยวเดินไปดู อีกนิดนึงก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ เดินมาดูเห็ดตรงนี้นิดเดียว เดี๋ยวกลับบ้านแล้วฝนตกฝนตกไม่หยุดเลย มีความทนุถนอมเห็ด เห็ดทางฟินแลนด์ยังแบบว่า ยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะเห็ดทางโน้นน่ะแล้วแบบว่า เห็ดฤดูใบไม้ร่วงอ่ะมาแล้วพวกเห็ดเอ่อ เห็ดดำอะไรอย่างเงี้ยเห็ดแตรเห็ดเอ่อ เห็ดแตรดำเห็ดอะไรอ่ะ ทางนู้นมาแล้วอ่ะเอออากาศทางนู้นเป็นยังไงหนอทำไมมาเร็วจัง หรือว่าเป็นทางฟินแลนด์ตอนเหนือ เล็กก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ทางตอนไหนของประเทศเนาะ ก็เข้าไปดูแบบคลิปเพื่อนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ส่วนไหน อืม สุดยอด นี่เห็นไหมพอได้พอได้ลาบแล้วไหมเนี่ยเออพอได้นะเนี่ย อืมเหมือนเห็ดเหมือนเจอเห็ดผึ้งขาลายตรงนี้หนึ่งดอกเลยทุกคน นี่ไง จริงๆด้วยผึ้งขาลาย เฮ้ เจอผึ้งขาลายหนึ่งดอกค่ะทุกคน เป็น björksopp นะคะ Björksopp ฝนตกแบบไม่หยุดเลยค่ะทุกคนไม่ได้ตกหนักมากนะแบบ ตกไปปล่อยๆอ่ะ เย่ มาเจอหนึ่งดอกค่ะทุกคนโอ้โห ดอกเดียว มีอยู่ดอกเดียวอ่ะ เห็ดมันปู มีอยู่หนึ่งดอก ฝนจ้าอย่าเพิ่งตกได้ไหม ขอเดินอีกนิดนึงก่อน <laughs> หนึ่งดอกค่ะทุกคน เฮ้ยน่าจะมีอีกนะรอบๆเนี่ยเดี๋ยวเล็กลองเดินดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหทุกคนเล็กบุกป่าฝ่าดงมา มันเย็นมากแล้วแต่ก็ไม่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 อะไรเรียกว่าอะไรนะ ไม่ท้อถอย มาดูตรงนี้อีกนิดนึง พอจะมีไหมอะ น่าจะมีเกิดบ้างนะ ไม่มีเลยอะ เห็นอะไรเหลืองๆเหลืองๆก็คิดว่าเป็นเห็ด ทุกคนค่ะเดี๋ยวคงจะต้องเดินลงแล้วเนาะ ไม่มีเห็ดให้เก็บเลย เนี่ยมันเหลืองๆนั่นคือใบไม้ ไม่ใช่เห็ดอ่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มียุงอ่ะฝนตกไม่มียุงเนาะ เดี๋ยวเดินไปดูอีกทีว่ามันเป็นใบไม้หรือว่าเป็นเห็ด อืม คุณอยากเก็บเห็ดอยากเก็บเห็ดให้ทุกคนดูไง มันคือใบไม้อะทุกคน คือแบบมาเย็นไปด้วยแหละแล้วมันมองไม่ชัดไง มองไม่ชัดว่ามันเป็นใบไม้หรือว่าเห็ดเหลืองๆเต็มไปหมด กลับทางเดิม ลงมาทางนี้ มันอยู่ไม่ไกลถนนนะคะไม่น่ากลัว อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย อ๋ออันนี้เป็นเห็ด เห็ดตระกูล ตระกูลเห็ดเอ่อ ตระกูลเห็ดพริกไทยอ้าวนี่ไงเห็ดเหลือง เจอหน่อยนึง เจอสองดอกนะ สองดอก ตรงนู้นอีกหน่อยนึง แล้วนี่เหมือนจะเป็นเห็ดอะไรเอ่ย ขอดูหน่อย มันเป็นเห็ดไข่หรือเปล่าเอ้ยเออเห็ดไข่ใช่ไหม เห็ดไข่ แต่ดูเหมือนจะแบบแก่มากแล้วเนาะ เห็ดไข่ ไปด้วยนะ นี่ไงเห็ดเหลืองทุกคน สองดอก โอ้โห แล้วก็ตรงนี้อีกอ่ะ นี่ นี่ตรงนี้ก็เป็นเห็ดเหลือง เรียกว่าป่าแบบนี้ถ้าเกิดเขาได้น้ำเนี่ยเห็ดจะเกิดเยอะเลยนะ มันจะเป็นคล้ายๆป่าที่พี่ พี่ลุงอยู่ที่เอ่อ ออสเตรียเก็บเลยอะนะเล็กถอนไปเลยเนาะเล็กยังไม่ตัดขานะคะ เพราะว่ามัน ไม่สะดวกนะคะตรงนี้เนาะ เห็ดเล็ก น่าสงสาร พึบพึบพึบ พอแบบแทะเล็มได้บ้าง เอ้ยเจอตรงนู้นอีกหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวนะ นี่ไงอีกหน่อยนึง โอ้ยดีใจจัง หน่อยเดียวก็ดีใจนะคะทุกคนเห็ดเหลืองนะ เราจะไปทำ ยำเอ่อลาบกินเลยดีดีกว่า นี่อีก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  อืม อ้าว เราก็พอได้เหมือนกันนี่นา อืม เนี่ยดูดิสวยงาม อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะกล้องเพราะว่า มันเหมือนมันจะแบบ มืดอะ ไม่ค่อยสว่างในป่า นี่ค่ะนี่อีกดอกหนึ่ง ฝนตกลงมาให้เขาได้เติบโตหน่อยเถอะ ทุกคนเล็กเจอเห็ดผึ้งหวาน เดี๋ยวนะอยู่ตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวนะคะ ผึ้งหวานหรือว่าผึ้งขาลาย ผึ้งหวาน ผึ้งหวานทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างนะ เนี่ย ผึ้งหวานจริงๆด้วย โอ้ย ตายแล้วน่าสงสาร ฉลองมีดใหม่เลย คม ครบ คมมาก โอ้ย ได้ทอดเห็ดอีกแล้ว นี่ไง สวยมากเลย ขาทอดได้ค่ะ เย่ หนึ่งดอก อุ้ย ผึ้งขาลาย ดอกน่ารักมากเลย วันนี้ไม่ ไม่ ไม่ คงไม่ได้อะไรมากนะคะ คือแบบเจอเห็ดแบบตรงนู้นดอกตรงนี้ดอก สองดอกติดกันเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ นี่หนึ่งดอก อันนี้หนึ่งดอก แต่ดอกนี้คงจะไปแล้วนะ ดอกเล็กเนี่ยคงไปแล้ว เน่าแล้ว นี่ไงหนึ่งดอก อืม ขาสวยมาก อืม นี่เห็ดผึ้งขาลายหนึ่งดอกทุกคน เป็นเห็ดผึ้งขาลาย บีเยกโซบเนาะ เก็บได้พอประมาณ พอทำอาหารมื้อหนึ่งได้นะคะ เรียกว่าจะเอากลับไป ตอนแรกคิดว่าจะเจอเห็ดพวกเอ่อ เห็ดดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าอยากจะเอาแบบไปลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปลาบเนาะ แต่ว่าไม่เจอ เจออยู่ดอกสองดอกเองนะ เห็ดเห็ดดินอะเห็ดพวกเห็ดไข่ ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเอาเห็ดพวกนี้ไปทำลาบแบบทำรวม ลาบรวม ลาบเห็ดรวม อืม ไปค่ะ เดี๋ยวเล็กกลับบ้านละ ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ตกไม่หยุดแบบแฉะๆ แต่ว่ามีแสงแดด <laughs> ลำไรลำไร อืม เห็ดพิษเยอะมาก นี่คือสะระแหน่บ้านเล็กนะคะ ปลูกไว้ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มันก็เกิดปีนี้เนาะ แต่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ค่อยงาม คือเล็กไม่ได้ดูแลมันด้วยแหละ เล็กจะไปใส่ลาบทุกคนไปกินกับลาบนะคะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละ สะระแหน่